HTZ Gaming
น้ำน้าแล้วปั๊มน้าแล้ว
เป็นคนละคนละ
อย่างนี้
นี่พวกเราเป็นคนอย่างนั้นเหรอ อืม รอไป รออีกฝั่งไปซ่อน สถานการณ์ตอนนี้เงียบสงบ จริง ยังเงียบเลย สี่สามสองหนึ่ง โอเค กดเปิดไมค์ยังไง นั่นเนี่ย ไม่ไม่คุยเลยอยู่คนเดียว ชวนเพื่อนมาเล่นเพื่อนไม่ยอมเล่นด้วย ไฟ แน่
ด้วยติดโซฟา
โอเคอันนี้แก้วก็อยู่ข้างบนแล้ว เดี๋ยว
ลองออกลองลองออกลองออกดูอะ
มันติด
แล้วทำไงล่ะทีนี้
ติด
เอางี้เดี๋ยวตายเดี๋ยวไปคอยดูให้
ติด
มีตัวไหน
เปิดไฟ
โอเคโอเค
ไปคอยดู
เอาถังขยะถังขยะ อืม
หลังกล้องหลังกล้องหลังกล้องนี่ กล่องห้ากล่องอะสว่างสว่าง
กล่องห้ากล่อง
เอาไปแล้วเอาไปกระป๋องสีสีเหลือง
กระป๋องสีเหลืองอย่างนั้นเหรอ กระป๋องสวัสดีครับ
เรียบร้อย
มาดูหนังสือสีฟ้าดิว่ามันตั้งตั้ง
แอดผมมาด้วย
คุยกันอะไรกัน
หนังสือสีฟ้าอยู่ตรงไหน
เดินผ่านไปเมื่อกี้ นี่ตรงตะกร้าสีเขียวมาดูดิ
โอเค
ตอนนี้เหลือกี่คนกี่คน หนังสือ กล่อง มีใครอยู่ไหม อืม
ไอเอิญมาเปิดเพลง
เอาเพลงเพลงอะดีแล้ว เฮ้ยติด เฮ้ยเห็นเลยแวบๆไง มาไม่ทัน ตอนนี้รู้สึกเงียบสงบมากเลย โอเค เล่นอย่างเคร่งเครียด กระป๋องปิวปิวไปปิวผมไป นี่เหลือกี่คน
เอ้ยมันอยู่ในห้องออฟฟิศตรงโต๊ะนั่นแหละแถวๆเนี้ยอยู่ข้างในเนี้ย มาหาดูมาหา
เค
ห้องออฟฟิศเหรอครับ อืมอืม เป็นเลยว่า อือหืออือหือ
เอาไปหมดเลย ใครมัน
ผมขอโทษ
เหลืออีกคนเดียว
ขอโทษ
ไอ้มันที่ตู้ติดติดตรงเนี้ยตรงเนี้ย เร็ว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  ตู้ที่มันติดตรงเนี้ยเร็วเร็ว เนี่ยด้านหน้าโปรเจคเตอร์เนี่ยตู้ตรงข้ามเนี่ยเร็วเนี่ยมันติดติดเนี่ย
ตู้ที่มันติดติดกัน เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปซ่อนซ่อนที่เดิมที่
ไหมอ่ะ
เดินทางขวามีช่องอยู่เข้ามาลูก ทางขวากล่องมีช่องอยู่
เขา เขาไม่
โอ้โห
เขาไม่
มันจะมีรูอยู่ ทางขวากล่องนะมีกล่องห้ากล่อง
มันเริ่มขึ้นแล้ว อุ้ย อือหือ มันเข้าไม่ได้เออ
อยู่ไหนอยู่
อือหือ อยู่กันเยอะแยะ
ตายแล้วอ่ะ หากระป๋องไม่เจอแปลงร่างเป็นกระป๋องไม่ได้
ช้า
อือหือเห็นคนวูบต่อหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ มีเก้าอี้ด้วยจะรอดเนี่ย
เหลือสามคน
อือหือ ลายล้อม ไม่ต้องมารักผมขนาดนี้ ไปเถอะ ไปเถอะ
อีกสองคนเป็นอะไร
ผมเป็นเก้าอี้เชื่อเปล่า อือหือ นี่ก็เยอะแยะ อยู่มาเยอะแยะ เนียนเข้าไว้ อะไรอะ On the dark side. แน่ เนียนใช้ได้ ไปหมดเอ้ยไม่ อู้ เออ อือหือ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น นี่เขาคนคนคนนี้เขาอยู่ไหนของเขาเนี่ย เขาเป็นกองนะ เขาอยู่อยู่หลังกองเลย มองไม่เห็น ช่างเขาเถอะ อือหือเนียนนะเนี่ย ซ่อนอยู่ด้านใน รออย่างเดียวเนียนใช้ได้ อืม อือหือ เรียบร้อย ก็เหลืออีกหนึ่งคน ซึ่งอยู่ข้างใน ข้างใน <coughs> ตอนนี้เริ่มจะไม่ไม่มีเสียงจะพูดละอ่า
ยังอยู่เปล่า
ไม่อยู่แล้วครับ
วันนี้
กลายเป็นผีเรื่องเล่ร่อนแล้ว เล่ร่อน
วันนี้ป่วยด้วย
แล้ว
อยู่แบบเบื่อบ้านเลย
ตอนนี้รู้สึกปวดหัวเลย ผมนี่ปวดหัวเลย ปวด จี๊ด วิน เย่
ฮัลโหลสวัสดีครับมีอะไร
อือหือ
ยังมีโอกาสอีก ทำเหมือนเดิมเมื่อกี้เป็นกระป๋องให้ได้มาซ่อนที่เดิม
เค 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 ได้ทำให้ไว
มันต้องมีเทคนิคสักหน่อย
อ่าฮะ
เทคนิค โอเค เริ่มหากันเลยดีกว่า <coughs> ปิดก่อน อือหือ เชิญเลยครับ เฮ้ย กอง ไม่น่าเชื่อเลย อ้าว ไม่มีอะไรเลย อ่านหนังสือไหมครับ อือหือ อือหือ เพื่อนมานอนอะไรอยู่ตรงนี้ เฮ้ย ไป ไป ติด วิ่ง วิ่งตามแก้วโอ้ย จบเลย เก็บขยะเฮ้ย อืม หนังสือไว้ในถังขยะใช้ได้ วัด อืมไม่มีไม่มี โอเค กระเป๋า
Where are you? I see you. No, I die.
ช่วยหาดู
หาไม่เจอเลย
ตาต้องมีประโยชน์หน่อยช่วยช่วยกัน
เห็นหนังสือบินได้
กระป๋องสีเหลือง
นี่เหลืองพอไหมไม่ใช่
กระป๋องสีเหลืองกระป๋องสี
อยู่ที่เดิมของมันแล้วพี่
อะไร
อากกูกูกูกวยอ้าวไปละไปละกะกูกูกูกวย นั้นหรือเปล่า ไม่ใช่ เฮ้ยพี่หลังหลังอยู่ที่อยู่ที่กล่องนั่นน่ะอยู่ที่กล่องนั่นน่ะนั่นน่ะอยู่ที่กล่องหลายๆอันนี้น่ะอยู่ในนี่แหละนั่นน่ะนั่นน่ะ อยู่ด้านหลังนะพี่อยู่ด้านหลังอ้อมไปด้านหลังดินั่นน่ะมันไปแล้วเป็นอันนั้นแล้ว พี่มันไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหไม่ทัน
เร็ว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 
มาแล้วมาถึงแล้วมาถึงแล้วเข้ายังไงเข้าไง
ผมนี่เป็นถังเลย เป็นถังขยะ
จุ่มลงกระป๋อง
เอ้ย
อือหือ
ยิงเอ้ย
อยู่ไกลจนสุดสายตา
เดี๋ยวตายหมู่นะเว้ย
ไม่อาจเห็นว่ามันยิงเรา
ไอ้อะไอ้อยู่ไหน
เมื่อแรกครั้งมันเอา เอ็ม เจ็ดเก้า มายิงยัดในกล่อง
เอาเข้าไป
ไอ้อยู่ไหนไอ้อยู่ไหนไอ้
เฮ้ย
อยู่ที่เดียวอยู่ที่เดียวกัน
เออ
กันนี้
เฮ้ย
ฮะ
นายคนแรกแล้ว
โอเคเห็นแล้ว กระป๋องเชียร์
ตายตาย โอ้ตายสังงั้นอ่ะ
ไหน
เอ้ยผมอยู่กับพี่เนี่ยยังไม่ตายอ่ะ
เซ็งเลยอะโผล่หน้าไปนิดนึง
ฮัลโหล ฮัลโหล
ให้เหยียบเข้าไปข้างใน
เออ
มีใครอยู่ไหม
ผมเป็นป๋องสีเหลืองที่เห็นไหมข้างๆเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าให้มันเห็นข้างหลังอย่าให้มันเห็นข้างหลัง
อือหือ สองกระป๋องคุยกัน ดูแล้วบันเทิง
กันสองคนพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วผมหายไปไหน เปิดเลยมีคนมา
มาเอาใจช่วยกระป๋องกันดีกว่า เฮ้ย
คนยิงคนยิง
กระป๋องเริ่มโดนยิงแล้ว
มันหาซอกอยู่
เดี๋ยวจอด
ระวังระวังอย่าออกมามันหาซอก
สองนาที
เหลือสามคน
ใช่เหรอ
อือหือ ตู้ ตู้อีกหนึ่ง เฮ้ย วับ ดีมาก
ไอ้ ไอ้มันตายแล้ว
ไปแล้วเหลือสองคนกับสองพี่น้อง
สองกระป๋อง
เอาละครับตอนนี้แม่มาชมมาชมกระป๋องสองพี่น้องมากันนะครับแม่ เอาละครับเอาละครับคนมามงคนมามง
เอ้ย เหยียบ เหยียบกระป๋องขึ้นหน่อยเดี๋ยวมันเห็นด้านหลัง
เอาแนว เอาครับ คนมามุงกันเต็มเลยตรงนี้เอาไม่มาแล้วเอาแยกย้าย
ถึงนี่ หนึ่งนาทีพอ
งั้นเลย
ดูคนรอบๆแล้วก็
ข้างนอกนี่มันสงครามโลกข้างในนี่สบายใจ
เหลืออีก
เออหลุมหลบภัยเขาเรียกว่าหลุมหลบภัย
นี่มันสงครามชัดๆ
ล้มหลุดภัยไอ้ชันภัยชัน
โอ้
ส่วนไอ้พวกที่
ข้าง
แล้วหลบไม่มิดอ่ะเขาเรียกว่าหลุมเพราะ
เหลือกี่คน สอง
ระวังหลุมหลบภัยจะตายหมดนะ
มันยิงจัดการยัดเข้ามานี่เฮฮาปาลังกี้เลยเนี่ย
อดทนอีกหนึ่งนาที
เดี๋ยวสิบวิค่อยวิ่งเล่น
อย่าพึ่งออก
เอารอบสุดท้ายแล้วนี่รอบสุด
สิบวิสิบวิสิบวิ เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเป็นก่อน
ยี่สิบยี่สิบไปเลยยี่สิบไปเลย ยี่สิบ เอ้ยมีคนมาแล้ววะ สองคนละไม่ต้องออกมาละคราวนี้
อือหือ
เอาไปละ
ด
เดี๋ยวเป็นป๊อปเป็นก่อนนี้ป่ะ
ู
เป็นป๊อปหรือเป็นนั้นก่อน
เป็นฮัน
ต่อไป
บรรยากาศอย่างร่มรื่นสองกระป๋อง
เดี๋ยวพี่เริ่มแล้ว
ออกมามาเลยออกมาเฮ้ยระวังอย่าอย่า ออกเลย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  ไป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 
สองหนึ่ง
ไปเลย
โชคดี
ไปเลยเอาวิ่งเลย
วิน ติดตามกระป๋องไป เยี่ยม โอเค
โอเคเจอกัน พรุ่งนี้ด้วยกันนะ
add เพื่อนไปแล้ว
เก็บ
add เพื่อนไปแล้ว
บ๊ายบาย
ถ้าเล่นด่านเดิมก็ใช้ปืนแบบเดิมเหมือนกันนะอย่าลืม
ได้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 
เล่นห้องที่มีคนไทยอยู่มันก็สนุกเงี้ยครับ โอเคครับ เอ่อ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ วันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อ่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย ยูฮู